สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พาทุกคนทุกท่านนะคะ มาเดินตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนพลักษณ์ผ้าไทย ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ศูนย์รวมจำหน่ายผ้าไหมผ้าไทยยอดนิยมนะคะ อีกหนึ่งร้านในจังหวัดสุรินทร์นะคะ ทุกคน ก็อันนี้ก็ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะนพลักษณ์ผ้าไทยนะคะ วันนี้ขอรีวิวร้านสักนิดหนึ่งนะคะ
อ่าเชิญเลยค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ อันนี้นะคะทุกคน นี่แบบผ้าไทย ผ้าไหมสุรินทร์นะคะนพลักษณ์ผ้าไทย ศูนย์รวมจำหน่ายผ้าไทย ผ้าไหมผ้าไทยนะคะ ทุกคน อยู่ร้านอยู่ตรง หน้า เพชรเกษมหลังเพชรเกษมพลาซ่าสุรินทร์นะคะนี่ก็จะเป็นชุดเดรสสวยๆนะคะอ่ะ อ่ะ
ชุดนี้เข้ามาใหม่ประมาณห้าชุด ชุดที่ว่าใส่แบบ ชิลๆได้ อันนี้ใส่ทำงานได้นะคะ
อืม ใส่จำนวนได้นะคะอ่า
เป็นชุดผ้าไหมตัดสำเร็จ
ชุดเท่าไหร่ลูกอันนี้
อ่า ชุดนี้จะอยู่ อันนี้จะอยู่สามพันเก้าค่ะ
สามพันเก้านะคะเป็นชุดเดรสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นลายฮู
ลายโฮนค่ะ
ไหมใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นผ้าไหมเลยค่ะ
ผ้าไหมนะ สวยงามนะคะ
สวยมาก
อันนี้มาวันกี่ชุดคะวันนี้
วันนี้เข้ามาห้าชุดค่ะ
ห้าชุดนะคะมีสีเดียวใช่ไหม
ค่ะก็จะมี ก็จะมีแบบนี
อ๋อ้เอาเอาแบบนี้ลงมาโชว์ให้นิดนึง
ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าข้างในก็ได้ถ้าตรงนี้มันนี่ให้ลูกค้าจะได้เลือกชม โอเคค่ะไป เนี่ยสีทองสวยเลยค่ะ
ดำทอง
เดี๋ยวพี่ตะวันจับภาพนิดนึงก่อน
อันอันนี้จะอ่าตัวยาวอันนี้จะอยู่
โอเคตัวยาว อันนี้เดรสยาวนะคะ
จะจะยาวพอดีพอดีค่ะ
พอดีพอดี อันนี้ชุดเท่าไหร่คะ
อันนี้ชุดนี้จะอยู่สี่พันเก้า
สี่พันเก้ายาวสี่พันเก้านะคะสั้นก็จะประมาณสามพันเก้าร้อยบาทนะคะทุกคน นี่นะคะสวยงามมากเลยนะคะก็จะเป็นชุดเดรส สวยๆแล้วก็เสื้อแบบธรรมดาก็มีนะคะทุกคน นี่ มีหลากหลายเลยให้เลือกเลยนะคะ นะคะเหลือดำทอง อันนี้ชุด อันนี้อันนี้ยาว
อันนี้ก็ยาว
สวยค่ะตัวนี้สวยยาวก็จะเป็นขั้นด้วยแบบนี้นะคะทุกคน ยาวนี้สี่เก้าเหรอคะ
ค่ะร้านนี้ก็สามพันเก้า
อันนี้สามพันเก้ายาวสี่พันเก้า
ค่ะ แล้วก็มีที่โชว์กับหุ่นนี่ก็สามพันเก้า
ลืน สวยงาม
สวยมากค่ะ
สวยงามเทรนดำกำลังมาแรงนะคะทุกคนดำกำลังมาแรง
ค่ะ เผื่อใส่อ่าเพราะคุณครูท่านจะใส่แบบช่วงวันครูอะไรเงี้ยก็ใส่ได้มันน่ารัก
ก็ ช่วง อ่าใช่เพราะว่าช่วงนี้ก็ เออเราต้องใส่เทรนดำร้อยวัน
ค่ะ
นะคะร้อยวันนะคะ ก็แอดมินก็เลยต้องใส่ชุดดำเลยเป็นผ้าถุงดำผ้าถุงสีเลยไม่ได้ใส่เลยเพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับมาถ่ายงานแบบผ้าไทย เราก็ต้องเน้นสีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอาแอบมาข้างหลังนะคะตัวเอง นะคะทุกคนสนใจนะคะสั่งได้นะคะเบอร์โทรเอาน้องหนูอ่ะเอาร้านของเราปีใหม่มีอะไรแนะนำ
ค่ะ
ปีใหม่ของเรามี
ของเรามี
มีโปรโมชั่นมีอะไรแนะนำบ้างไหม
มีค่ะมีค่ะ ถ้าลูกค้ามาก็จะมีลดค่ะลดลดเปอร์เซ็นต์ให้นะคะ
อืม
ลดตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ในร้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะและแจกอะไรบ้างเอ่ยมีอะไรพิเศษแล้วไหม
มีแจกไหม
อืม
มีลดพิเศษ
มีลดพิเศษให้
ค่ะ อ่าแจกพิเศษก็มีมีค่ะ มีอยู่ค่ะ
มีเพราะไปที่ร้านนะคะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นเข็มขัดมุกเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่
ค่ะ
อืมอ่ะแล้วร้านอยู่ตรงไหนเอ่ยแนะนำให้ครบเลย
ร้านอยู่หลังห้างเพชรเกษมพลาซ่าค่ะ
ข้าง ข้างเพชรเกษมพลาซ่าเนาะ
ด้านหลังด้านหลังห้างเพชรเกษมพลาซ่านะคะ
แล้วก็
ร้านนพรักษ์ผ้าไทยนะคะอ่ะเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า แปด หก หนึ่ง ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งค่ะเบอร์โทร
เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า แปด หก หนึ่ง
แปดหกหนึ่งและก็
ค่ะ
ทางเฟซนะคะ
ทางเฟซก็นี่เลยค่ะ
นี่เลยนะคะ
ค่ะนพลักษณ์ผ้าไทย
นพลักษณ์ผ้าไทยจะได้เลยนะคะก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
add ไลน์เดียวกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
add ไลน์ได้เลยนะคะทุกคนสนใจสั่ง
ค่ะ
เอ่อตัดเป็นชุดก็มีราคาพิเศษนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มเป็นอะไรมาก็จะตัดได้เป็นเสื้อผ้านะคะเนี่ย
ได้ ได้ ค่ะ ได้ค่ะเป็นเสื้อทีมก็ได้ค่ะ
เสื้อทีมนะคะเป็นผ้าอันนี้จะเป็นผ้าไหมเนาะ
เป็นผ้าเป็นทีมเสื้อทีม ผ้าไหมค่ะ
นี่ผ้าไหมล้วนนะคะทุกคนก็จะมีผ้าเป็นผ้าไทย
ค่ะ ค่ะ
นะคะให้เราได้เลือก
ผ้าน้องไม้ผ้าไทยไว้ใส่กับผ้าไหม
อันนี้เป็นไหมไหมลูก
มีไหมคืออันนี้จะเป็นไหมผสมตรงนี้ผสมผ้าไหมจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
ไหมผสม อืมอันนี้ผ้าไหม เนี่ยอันนี้ผ้าไหมนะคะอันนี้จะเป็นผ้าสีนะคะ
ค่ะ
ให้เลือกนะคะทุกคน
ตรงนี้ก็จะเป็นชุดผ้าไหมทั้งหมด
เนี่ยผ้าไหมทั้งหมดเลยนะคะเดรสยาวสั้นยาวนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นผ้าไหมทั้งหมด
ผ้าไหมปักเลี่ยม อืม
ตรงนี้เป็นผ้าไหมที่เราดู
ค่ะสวย ทั้งหมดเลยนะคะทุกคนนี่ก็คือเสน่ห์ของร้านนพลักษณ์ผ้าไทยผ้าไหมสุรินทร์น่ารักบาร์เบอร์นะทุกคนหาได้เลยถ้าเข้าไปในเพชรเกษมก็ไปพูดคุยกับน้องเขาได้ว่าอยากใส่ชุดยังไงผ้าพอไหมมีผ้าไหมหรือว่าจะให้ทางร้านเลือกให้ก็ได้เลยนะคะทุกคนได้เลยใช่ไหม
ค่ะได้เลยค่ะได้ค่ะ
นะคะได้รับปรึกษา
ยินดีต้อนรับค่ะ
รับปรึกษา
ค่ะ
ตัดผ้าแบบไหนเอ่ยใส่ใส่และสวยใส่ยังไงในราคาแบบ คุยกันได้ก็ได้จะเอาผ้าจากทางร้านหรือว่าเรานำผ้าไปตัดเองก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ
บริการเป็นกันเองนะคะน้องยิ้มแย้มขายกี่โมงคะ
อ่าเปิดสิบโมงเช้า
สิบโมงเช้าถึง
อ่าปิดหนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่มนะคะสิบนาฬิกาถึงหนึ่งทุ่มนะคะนพลักษณ์ผ้าไทยท่านสามารถเข้าไปได้เลยนะคะเลี้ยวเข้าตรงเพชรเกษมเลยก็จะ
ค่ะ
ร้านก็จะอยู่ขวามือนะทุกคนขวามือนะคะน่ารักบาร์เบอร์ก็จะเห็นนะคะการต้อนรับของน้องๆเอ่ออีกคนที่อยู่ข้างหน้าเขาต้อนรับนะน้องก็จะติดงานเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากจะไม่ค่อยได้อยู่ดูแลลูกค้านะคะแต่เขา entertain บ่อยนะคะก็
ก็เป็นคนอ่าตามงาน
คอย อืมตามงาน
อ่าตามงานส่งงาน
ตามงานส่งงานนะคะ
ตามงานส่งงานให้ลูกค้าค่ะ
ค่ะให้ลูกค้านะคะ
ค่ะ
ก็อย่าลืมแวะไปนะคะของขวัญปีใหม่
ค่ะ
ของชำร่วยเอ้ยของขวัญปีใหม่ให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าให้กับคนที่เรารักก็ปรึกษาได้ว่าจะเรียกผ้าแบบไหนเป็นผ้าไทยผ้านุ่งจะเรียกผ้าไหมเป็นกางเกงนะคะมี
ค่ะ ใช่ค่ะ กางเกงก็มีกางเกงก็สวยค่ะ
ก็มีนะคะกางเกงก็สวยอ่ะ
กางเกงนี่
มาโชว์กางเกงนิดนึง อืมนะคะนี่จะเป็น
สาวสาวมาโชว์กางเกงให้หน่อยนี่นางแบบ
อ่ะนางแบบนะคะ
อันนี้นางแบบกางเกงก่อนละ
อันนี้นางแบบกางเกงใช่ไหมคะอ๋อเพิ่งทราบนะนี่พี่ตะวันเพิ่งทราบนะคะว่าเป็นนางแบบกางเกงอ๋อนะคะ
มีหลายลายนะคะ
ได้ กำลังเก็บตังค์มาซื้อกางเกงอยู่เนี่ย <laughs> อยากได้กางเกงผ้าไหมนะคะ
สวยๆค่ะ
นี่สวยนะคะถอยไปหลังไปนิดนึงก็ได้เออนะจะได้เห็นนะ นี่นะมันปลิวนะคะอันนี้เป็นตัวแล้วเท่าไหร่คะ
ตัวละสามพันเก้า
สามพันเก้าร้อยบาทนะคะทุกคนสามพันเก้าร้อยบาทนะคะนี่กางเกงสวยๆ ก็ไปติดต่อทางร้านกันได้เลยหรือว่าจะมาตรงนี้มีหลายลายให้เลือกมากมาย
ได้ ลายก็มีลาย
ชอบลายเรียบๆนะคะ
ลายนี้ก็สวยค่ะ
เขาเรียกเออ
มันเป็นไหมบ้านนะคะไหมบ้านนะคะตรงนี้ค่ะ
ไหมบ้าน
สีดำมีมีผ้าหลายสีมากค่ะ
อืมเนี่ย อุ้ยสวยอันนี้สวยมากเลยอ่ะ
อ่าผ้าโบราณนะ
เนี่ยเป็นผ้าโบราณนะคะ
สวยมาก
เป็นผ้าไหมเนาะลูกเนาะ
เป็นผ้าไหมค่ะกางเกงจะเป็นผ้าไหมทั้งหมดเลย
เป็นผ้าไหม ผ้าไหมทั้งหมดเลยนะคะทุกคนนี่นะคะกางเกงเขาจะเขาเป็นแบบน่ะดูที่นางแบบก็ได้สวยไม่สวยดูที่นางแบบดูสิ เจอกระเป๋าเก๋ด้วยหมุนซ้ายนิดนึงนั่นแหละเอ้ยพลิ้วเลยน้องสาวฉันเออนะคะทุกคนอ่ะสนใจนะคะนพลักษณ์ผ้าไทยไหมสุรินทร์ติดต่อได้ทุกวัน นะเพชรเกษมพลาซ่าสุรินทร์นะคะวันนี้ช่องตัวรัศมีไลฟ์สไตล์ก็ต้องขอบคุณน้องๆด้วยขอบคุณนะคะที่แนะนำผ้าไหมแล้วก็อนุญาตให้พี่ตะวันได้รีวิวในวันนี้นะคะขอบคุณทุกขอบคุณมากๆเลยนะคะสนใจนะคะนพลักษณ์ผ้าไทยผ้าไหมสุรินทร์ติดต่อได้ทุกวันนะคะทุกคนเนาะ เพชรเกษมพลาซ่าสุรินทร์นะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณนพลักษณ์ผ้าไทยที่อนุญาตให้รีวิวในวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะชอบคลิปของเราอย่าลืมนะทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ